บีลีฟยิ้มหวานหวาน บีลีฟอันนี้ไม่ใช่ยิ้ม บีลีฟยิ้มเหมือนเอลซ่าหน่อย บีลีฟมองตรงนี้ บีลีฟ บีลีฟโอเค smile look at the camera no your mouth believe
เอาแค่ปากเฉยๆไม่ต้องยิ้มก็ได้ครับ
believe yes well done
ทางนี้ครับมองกล้องครับ
believe ทางนี้มองกล้อง ย
ยิ้มิ้
ม ตรงๆยืนนั่งตรงๆ โอเค ยิ้มหวานๆเอลซ่าสวยแล้วสวยแล้ว โอเค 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 believe sit straight มองกล้อง
มองกล้องครับ
Different.
ย่ายิ้มมองกล้อง
มองกล้องครับ
smile มองกล้อง
นั่งหลังตรง
believe ตรงๆ sit straight believe.